ประเทศไทยเนี่ยใช้งบการศึกษามากที่สุด top ของโลก เปรียบเทียบกับเงินในกระเป๋าเรา เราจ่ายประมาณ ห้าแสนกว่าล้าน แต่ผลลัพธ์ออกมา ประเทศไทยต้องโฟกัส ตอนที่ผมเกิดมาผมไม่แพ้มาเลเซียครับ แต่วันนี้เราแพ้แทบทุก category ครับ เพราะงั้นผมเป็นรุ่น loser แล้วก็อยู่กันไปแล้วครับ แต่ถามหน่อยว่าตั้งเป้าไว้ ยี่สิบ ปีเนี่ย ประเทศไทยถ้าเกิดจะเอาชนะสิงคโปร์ชนะญี่ปุ่น ชนะจีนต้องพูดอย่างนั้นนะครับ ถ้างั้นก็ไม่ไปถึงไหน คนเราวิ่งแข่งกับคนเก่งเนี่ยหรือคนวิ่งเร็วเนี่ยมันจะวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ เหมือนที่มาเลเซียต้องการจะแข่งกับสิงคโปร์ ระหว่างที่แข่งกับสิงคโปร์อยู่ยังไม่ชนะสิงคโปร์ครับ ประเทศไทยอยู่นู่นเลยครับ เพราะตาเขามุ่งกับสิงคโปร์อย่างเดียวก็วิ่งแบบสุดขีด เพราะงั้นต้องโฟกัส ถามจะโฟกัสที่ไหนครับพี่ๆ ถามไป ยี่สิบ ปีใครคือนักรบของประเทศไทย เด็กไทยที่อยู่อนุบาลอยู่ประถมครับ นี่คือนักรบที่แท้จริง เพราะงั้นเท่าไหร่เท่ากันครับ เด็กไทยที่อยู่ Early School ช่วงประถมนะครับอนุบาลต้องได้ ingredient สารอาหารที่ดีที่สุด เด็กไทยต้องสูงเกิน หก ฟุต เหมือนญี่ปุ่นเห็นไหมฮะ วันนี้ขึ้นลิฟต์ไป โอ้โห ยืนอย่างนี้เลย สมัยรุ่นพ่อแค่นี้เอง เพราะงั้นเด็กไทยร่างกายต้องแข็งแรง สมองต้องดี อันนี้มาก่อนเลย ครูที่ดีที่สุดวันนี้ควรอยู่ที่ไหน อนุบาลครับ เงินมันเท่าเดิมอะเกลี่ยไปหมดก็เสร็จ พอเด็กกลุ่มนี้กำลังเรียนอยู่วัดผลเลย ถ้าเกิดเด็กอนุบาลไทยยังแพ้เด็กจีน แพ้เด็กไต้หวัน แพ้เด็กเกาหลีสิงคโปร์มาเลหรือเวียดนาม อีก ยี่สิบ ปีประเทศไทยเหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดเด็กอนุบาลเรา มันดีกว่าสิงคโปร์เว้ย มันดีกว่าเกาหลีดีกว่าญี่ปุ่น แสดงว่ามาถูกทางแล้ว มัธยมโฟกัสต่อ โฟกัสไปเรื่อยๆ ปั้นเด็กกลุ่มนี้ไป ยี่สิบ ปีก็ประมาณสัก ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด กำลัง fresh พอดี เผลอๆรุ่นนั้นก็ไม่เข้าเรียนมหาลัยแล้ว เพราะงั้นโฟกัสกับเด็กเล็กที่สุด และทุ่มเททรัพยากรไม่ว่าจะเป็น budget พลังทุกอย่างกับกลุ่มนี้ แล้วกลุ่มนี้จะคืนศักดิ์ศรีให้กับพวกเราทุกคนครับ